วันนี้มาดามนุช มานอนพักผ่อน ให้น้ำเกลือหน่อยนะคะเพื่อนๆ ฝาก กดติดตาม ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาดามนุชด้วยนะคะ เอาตะไคร้มาปักให้ยายนุชด้วยนะ อาจจะไปช้าหน่อยนะคะ วันสองวันนี้แต่รับรองไปทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ วันนี้เอามุมในห้องโรงพยาบาล มา ฝากความคิดถึงกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามนุชเอาวิวสวยๆ ข้างหน้าต่าง มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูที่ว่ามันจะสวยสักแค่ไหน นะคะ วันนี้มาดามนุชเอาวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาดูที่ว่ามันจะสวยสักแค่ไหนวิวข้างหน้าต่างนะคะ วันสองวันนี้มาดามนุช อาจจะไปหาเพื่อนน้อยหน่อยนะคะ ไม่ใช่น้อยหน่อยไปช้าหน่อยนะคะ แต่ไปทุกคนนะคะ ไปให้กำลังใจทุกคนจ้า ตอนนี้ มาดาม นุช ก็จะมาพักผ่อน สักหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าไปหาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตกใจหมดว่าหมอมา จะพามาชมวิวค่ะพี่น้อง วิวสวยไหมคะ วิวสวยๆนะคะ จะบอกว่าวันนี้ สองวันนี้อาจจะไปหาเพื่อนช้านะคะ ไปทุกคนนะ อาจจะไปช้าหน่อยนะคะ วิวสวยไหมคะเพื่อนๆ จะไปหาเพื่อนช้าหน่อยนะคะ จะไปทุกคนนะคะ มาดามนุชไป เปลี่ยนช่องใหม่พี่นุช เปลี่ยนช่องใหม่ มาดามนุชไปทุกคนนะคะเพื่อนๆ ห้องเขาก็สะอาดที่พี่น้อง สะอาดสะอาด มีตู้ เป็นโรงพยาบาลประเทศนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ มีตู้เซฟให้ด้วย เอาปอเปี๊ยะมาด้วยเมื่อวานนี้ หลังจากทำธุระเสร็จนะ เผื่อจะหิวนะ อยู่ก็จะกลับบ้านคงจะหลายชั่วโมงอยู่ นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊นุชด้วยนะคะ ให้มาดามนุชด้วยนะ เบอร์ห้องเบอร์ใดเนาะพี่น้อง เบอร์ห้องเบอร์ใด อยู่ชั้น 6 ค่ะ อยู่ชั้น 6 นะ ห้องเขาก็น่าอยู่นะคะ อยู่ชั้น 6 จ้า ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล 9 โมงเช้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้มาดามนุชด้วยนะคะ ฝากวันนี้ 2 วันนี้อาจจะไปหาเพื่อนช้านะคะทุกคนนะ ไปทุกคนนะคะ ฝากเอาตะไคร้มาปักให้พี่นุชด้วยนะ ให้มาดามนุชด้วย รับรองว่าไปทุกคนนะคะ ให้ฟื้นตัวหน่อยนะคะ บ๊ายบาย